ตอนนี้ยายกับตาก็ขับรถ มาผ่านมาจากเนเธอร์แลนด์ก็มาแวะเข้ามาบุปผานนะคะ ทางผ่านกลับบ้านค่ะ ไม่ใช่ทางผ่านหรอก ตั้งใจ เคยมาแล้ว แต่เมื่อก่อนนี้ยายไม่ได้ทำ YouTube นะคะ แต่ตอนนี้ทำ YouTube ก็แวะท่องเที่ยวก็แวะมาเก็บ อะไรไว้ให้ดู บ้าง ที่นี่สวยค่ะยายก็ชอบ ประเทศเยอรมันมีอะไรสวยๆเยอะนะคะ น่าเที่ยวนะคะ บ้านบนเขาสูงเนี่ย เจ็ดเจ็ดเกิน ไปที่นี่ก็จะวิ่งข้างบนนะคะ
Ja, ist zu spät, weil aber fährt halt jetzt nicht.
คุกนะปัก มาแล้วค่ะ อันนี้คือรถไฟที่บุปผานนะคะ รถไฟจะผ่าน น้ำไหลลงมาจากภูเขาใสมากเลยค่ะ อันนี้ เมืองบุพทาน อินเยอรมนีนะคะ รถไฟเขาจะวิ่งบนนี้ค่ะ รถไฟอันนี้เป็นรถไฟที่ เขาเรียกว่า รถไฟในเมืองนะคะ ส่วนรถไฟใหญ่จะวิ่งข้างล่าง ก็จะเห็นว่ามีรางรถไฟข้างล่างอีกเห็นไหมคะ อันนั้นก็คือ เป็นรถไฟที่สำหรับ ส่งสินค้านะคะ อันนั้นคือรถไฟข้างล่าง แต่อันนี้รถไฟที่สำหรับผู้โดยสาร ใช้ประจำเมืองนะคะ อันนั้นรถไฟข้างล่างนะคะ ที่กำลังวิ่งไปนะคะ อันนี้นะคะ อันนั้นทางรถไฟสำหรับขนส่งสินค้าได้ค่ะ
Bahnhof, jetzt kommt bestimmt die nächste.
นี่ค่ะ มาแล้วค่ะรถไฟ อันนี้เบอร์15ค่ะ ที่พุทธทานค่ะ <laughs> ยายชอบมากเลยอะรถไฟแบบนี้ <laughs> ชอบมาก มาครั้งแล้วมาเคยมาหนึ่งครั้งแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะคะ Ich hat gesagt, ich kann sie wieder. โอ้ขบวนโปลิสไซไม่รู้ทำอะไรกันวันนี้ตำรวจ ที่ประธาน Parlament oder was? มาแล้วค่ะรถไฟแสนรัก รถไฟที่ผู้ประธานนะคะ
Lidl. Da kommt einer raus. Nee, die hält jetzt oben im Bahnhof.
Schau nach nicht ด้วยแหละ Ich schau nicht schau jetzt noch nicht lau บายบายผู้ประธาน Zurück to my Heimat.